มีแต่สดใสซื่นคืนวันอันแสนม่วน ต่างกะซวนพี่น้องโฮมเต้าแต่งทาน ข่วงเขตย่านบ้านป่านาหวาย กายมาถึงเดือน 10 สิก่นมันมาต้ม พ่องกะงมก่อข้าวเอาเทากำลังอ่อน พ่องกะค้อนต่าน้อยลงห้วยฮอมนา เดือนนี้บ่ได้ซ้าพากันแต่งทานท่ง ข้าวสากลงไปวัดถวายหมู่สังโฆเจ้า มีลาบเทาหมกดักแด้ของดีขั่วกุดจี่ มีฮอดหมกหมากมี่กะมาพร้อมพำกัน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีชาว YouTube นะครับ ผมแบทบ้านทุ่มนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาฮู้จักประเพณีบุญข้าวสากนะครับ หรือว่าประเพณีบุญเดือน 10 ของชาวอีสานนะครับ ตามความเชื่อของทางภาคอีสานนะครับ มีความเชื่อว่ามื้อนี้นะครับ ทางพญายมบาลเนาะ หรือว่านรกนะพี่น้อง เพิ่นสิปล่อยให้ดวงวิญญาณนะครับ ของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะพี่น้อง ให้ขึ้นมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ อยู่บนโลกมนุษย์เฮานะพี่น้อง ซึ่งว่าเพิ่นสิปล่อยมาเนาะ คืน 14 ค่ำเดือน 10 นะครับ จนถึง 15 ค่ำเดือน 10 พี่น้อง หลังจากที่ให้ขึ้นมานะครับ ก็สิให้มาเอาบุญกุศลกับลูกหลานนะครับ ก็คือการทำบุญข้าวสากนี่แหละพี่น้อง ผมอธิบายก่อนนะครับว่าทางบ้านผมนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นห่อข้าวใหญ่แล้วก็ห่อข้าวน้อยเนาะพี่น้อง ห่อข้าวใหญ่นี่เอาไว้สำหรับถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ ส่วนห่อข้าวน้อยนะครับ สิเอาไว้ยายนะครับ ให้ผีบรรพบุรุษเนาะพี่น้อง ภายในห่อข้าวนะครับ พวกเฮาก็สิใส่พวกข้าวเหนียว แจ่ว ปิ้งปลา หมากพลูบุหรี่ ผลหมากรากไม้นะครับ แล้วก็เป็นพวกมัน กอยต้ม พวกเผือก พวกหยังซี้นะพี่น้อง ใส่แบบพวกแนวอินดี้ พวกอันของผู้เฒ่ากินสมัยก่อนจั่งซี้นะครับ ให้เอาไว้ในห่อเดียวกันเนาะ แล้วก็วิธีการห่อคือเอาทุกอย่างนะพี่น้อง วางบนใบตองนะครับ แล้วก็ห่อ แล้วก็ใส่ไม้นะครับ กัดหัวท้ายนะพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่เฮาสิเอาไปยายได้นะครับ เฮาต้องเอามาให้พระภิกษุสงฆ์นะครับ เพิ่นสวดนะครับ แล้วก็เพิ่นสิอุปโลกน์เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าอุปโลกน์ข้าวสากนะครับ มันจั่งสิเป็นข้าวสากที่สมบูรณ์แบบเนาะพี่น้อง แล้วการเอาไปยายก็คือเฮาสิเอาไปแขวนนะครับ ไปแขวนไว้ตามต้นไม้ภายในวัดหรือว่าฮั้ววัดนะพี่น้อง แล้วก็จุดธูปจุดเทียนนะครับ แล้วก็เอิ้นดวงวิญญาณผู้ล่วงลับไปแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ให้เพิ่นมาเอาบุญกุศลนะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญเลยพี่น้องอย่าลืมนะครับ ใส่เงินให้เพิ่นพร้อมนะครับ เพราะว่าตามความเชื่อเนาะ ให้เพิ่นนะครับ ใส่เป็นค่ารถค่าลา หรือว่าขาดเหลืออีหยังนะพี่น้อง ให้เพิ่นได้เอาไปซื้อนะครับ หลังจากที่เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาแต่งห่อข้าวแต่งนั่นแต่งนี่ให้นะครับ ผีบรรพบุรุษนะครับ หรือญาติที่ล่วงลับไปแล้วจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็สิให้พรเฮาเด้พี่น้อง อวยพรนะครับ ให้เฮามีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง ทำมาค้าขึ้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่ากลับกันพี่น้อง สำหรับที่ไผลูกหลานคนใดนะครับ ที่แบบบ่ได้เฮ็ดให้บรรพบุรุษจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเวลาเพิ่นมาจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็สิค้อนกะต่ามาเด้อพี่น้อง ค้อนกะต่ามานั่งรอนะครับ เหลียวเบิ่งอันทางประตูวัดจั่งซี้นะพี่น้อง ว่าญาติพี่น้องสิมาบ่ ลูกสิมาบ่จั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สินั่งถ่านะครับ พอใกล้สิปิดถ้ายังบ่มาจั่งซี้นะพี่น้อง ด้วยความหิวแม่นบ่ล่ะครับ เพราะมันเปิดแค่แบบเที่ยเดียวจั่งซี้นะ เพิ่นก็สินั่งขอใบตอง ขอเศษ ขอเหลือกับอันคนอื่นที่เพิ่นได้จั่งซี้นะพี่น้อง ก็สินั่งไห้วอนๆอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิเกิดความสูนจั่งซี้นะพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ก็สิเกิดการสาปแช่งเด้บัดนี้ สาปแช่งบ่ให้เฮามีความสุข บ่ให้เฮามีความเจริญจั่งซี้นะครับ ให้สุขภาพบ่ดีนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้นะพี่น้องก็สิสอนให้ฮู้ว่านะครับ เฮานะครับ ควรฮู้บุญฮู้คุณนะครับ ของคนที่เลี้ยงเฮามา ของบุพการีปู่ย่าตายายจั่งซี้นะครับพี่น้อง ขอให้แบบให้ดูแลเพิ่นนะครับ ทั้งที่เพิ่นมีชีวิตอยู่ หรือว่าเพิ่นสิล่วงลับไปแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ก็คือให้ดูแลนะครับผม ก็ถือเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง การดูแลผู้มีพระคุณหรือบุพการีจั่งซี้นะครับผม คลิปนี้เด้อพี่น้อง ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม แล้วก็มื้ออื่นนะพี่น้อง อย่าลืมไปยายข้าวสากเด้อครับ เพราะว่าบางทีเพิ่นอาจสิถ่าเฮาอยู่เด้อพี่น้อง